สวัสดีค่ะพี่เลน ไม่เจอกันมาตั้งนาน คิดถึงนะคะ
หาพี่เจอได้ยังไงเนี่ย
ก็พี่แอบเสด็จขนาดนี้ ใครกันจะหาไม่เจอ
แอบตามพี่มาละสิ
เปล่านะคะ พอดีติด GPS ไว้ค่ะ
ฮัลโหล
แล้วนัดกันมาเที่ยวเหรอคะ
ไม่ได้นัดนะคะ
เขาว่าหนีกูมา กูเลยมาตามกลับไง
นี่ใครหนี พูดให้รู้เรื่องด้วย
ก็พี่ไงหนีเลิฟมา ไม่รับรักแล้ว แถมยังไม่รับสายอีก ไลน์หาก็ไม่ตอบ ไปหาก็ไม่เจอ ในไลน์ชะมัดเลย
ก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรไง
รู้แล้วค่ะว่าไม่ได้คิดอะไร แต่เดี๋ยวจะทำให้คิดเองค่ะ
นี่เลิฟ
ฮะ เลิฟก็เลิฟพี่เลนเหมือนกันนะ เอาพี่เลนไปไหนรอเลิฟไม่ดิ